ลูกศิษย์ปู่ทุกคนตื่นเช้ามาปู่ก็ทำให้เลยนะ สิ่งที่ปู่พูดไว้ว่าจะทำให้พวกเองเห็น ตัวเลขปู่ก็ได้มาชิ้นหนึ่งแล้วปู่ก็จะเอามาให้พวกมึงดูเอานะ ก็ดูเอา และคำอธิษฐานที่ปู่บอกไปก็ขอให้พวกมึงมีโชค มีบุญวาสนา จับเงินหมื่น จับเงินแสน จับเงินล้านกันนะ ก็ขอให้พวกมึงไปซื้อลอตเตอรี่นะ เลขท้ายสองตัว สามตัว มึงเชื่อปู่นะ ต้องถูกรางวัลแน่นอน ดูเอานะ ปู่ทำให้แล้วตามสัญญาที่กับลูกศิษย์ไว้ ดูเอานะ เห็นเลขอะไรก็เอาไปจัดการเอาเองนะ ปู่ไม่สนับสนุนเล่นการพนันนะ ลูกศิษย์ปู่ ปู่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อสนับสนุนรัฐบาลเขานะ ดูเอานะ ลูกศิษย์ปู่ ใครมีโชค มีบุญวาสนาว่าจะถูกรางวัลงวดนี้ก็ดูเอานะ ปู่ทำให้แล้ว คอยจับจ้องเอา ออกอะไรก็ตามแต่วาสนาของพวกมึงนะ เอาไปตีกันเอาเอง จะบวกลบคูณหารหรือจะกลับไปกลับมาก็แล้วแต่นะ ดูเอานะ ลูกศิษย์ปู่ ปู่ทำให้แล้วนะ ปู่ไม่เคยทำเลยเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตของปู่ที่ทำแบบเนี้ย ก็ดูเอานะ ลูกศิษย์ปู่ ใครมีดวงในทางนี้ก็เอานะ ก็ขอให้พวกมึงจงร่ำรวยเงินทอง คนที่เป็นหนี้เป็นสิน ถ้าถูกรางวัลแล้วก็ไปชดใช้หนี้เขานะ อย่าหนีหนี้เขานะ มึงจะได้หมดหนี้หมดสินสักที มึงจะไม่ได้ไม่เดือดร้อนไม่ลำบากอีกนะ ดูเอา ปู่ทำให้แล้ว คงเห็นกันแล้วนะ ชัดๆ เอานะ ตามเนี่ยแหละ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปู่นะ อยากให้ปู่ทำอีกก็พิมพ์มาบอกนะ